สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูนฤมล tongrakchanค่ะในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด มาตรากกกัน ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ มีด้วยกันก็คือบอกความหมายของคำในมาตรากก เขียนคำในมาตรากกได้ถูกต้องเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ ความหมายของคำ และเขียนสะกดคำบอกความหมายของคำได้ถูกต้องนี่คือตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ที่คุณครูต้องวัดจากนักเรียนค่ะ ค่ะ จากคลิปที่ผ่านมาเราก็เรียนมาตรากอกามาตรากงมาตรากลมมาตราเกยมาตราเกลมาตรากุล แล้วต่อด้วยมาตราแม่ มาตรากกค่ะ มาตรากกคืออะไรมาตรากกหรือแม่กกเป็นคำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่าสุนัข นก พญานาค เมฆเป็นต้นนะคะ คำเหล่านี้ ออกเสียงเวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งจะอยู่ในคำในมาตราแม่กกนั่นเอง ค่ะนักเรียนมาฟังบทร้อยกรองเรื่องวันที่ฝนตกสังเกตคำที่อยู่ในมาตราแม่กกแล้วช่วยกันอ่านจับจับใจความสำคัญค่ะช่วยกันจับใจความสำคัญ จาก บทร้อยกรองที่คุณครูอ่านให้ฟังค่ะ ค่ะวันศุกร์ตอนเช้าเต่าคลานขึ้นบก พักข้างต้นกกเห็นนกบินวนลูกนกหกตัว นึกกลัวเมฆฝนทุกตัวลุกลนฝนตกจักจัก ฝนหยุดตฝนหยุดแดดออกกระรอกคึกคัก กระรอกร้องทักเพื่อนรักสุขเอ่ย ค่ะบทร้อยกรองเรื่องนี้เป็นบทร้อยกรองกว่า บทร้อยกรองที่มีคำในมาตราแม่กกค่ะคำที่อยู่ในมาตราแม่กกคุณครูก็จะทำตัวสีแดงไว้ให้นักเรียนสังเกตได้ง่ายนะคะ ค่ะจากบทร้อยกรองนักเรียนฟังแล้วมีสัตว์อะไรบ้างในเนื้อเรื่อง ดูนะคะสัตว์ในเนื้อเรื่องก็มีเต่า มี นก มีมีอะไรอีกคะมีกระรอกนะคะมีสัตว์ทั้งหมดสามชนิดคือเต่านกและก็กระรอกค่ะต่อไปเราฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะคำว่าลูกสะกดว่าลออูกอลูกเลขสะกดว่าลอเอกอเลขนาคสะกดว่านออากอนาคเมฆสะกดว่ามอเอกอเมฆค่ะแล้วเราอ่านฝึกอ่านสะกดคำกันนักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะถ้าคุณครูอ่านเร็วไปนักเรียนก็สามารถหยุดคลิปไว้ได้นะคะแล้วฝึกอ่านตามให้ให้คล่องค่ะคำแรกกากกออากอกากจากจออากอจากตากตออากอตากบากบออากอบากปากปออากอปากฉากฉออากอฉากถากถออากอถากผากผออากอผากสากสออากอสากหากหออากอหากซากซออากอซากยากยออากอยากทากทออากอทากนาคนออากอนาคภาคพออากอภาคมากมออากอมากรากรออากอรากลากลออากอลากหลากหอลออากอหลากหมากหอมออากอหมากพลากพอรออากอพลากตกตอโอกอตกนกนอโอกอนกปกปอโอกอปกถกถอโอกอถกต่อไปค่ะหกหอโอกอหกคกคอโอกอคกรกรอโอกอรกยกยอโอกอยกวกวอโอกอวกพกพอโอกอพกครกคอรอโอกอครกหมกหอมอโอกอหมกโขกขอโอกอโขกโงกงอโอกอโงกโบกบอโอกอโบกแจกจอแอกอแจกแตกตอแอกอแตกอีกออีกออีกซีกซออีกอซีกปีกปออีกอปีกปลูกปอลออูกอปลูกปวกปอลออัวกอปลวกหนวกหอนออัวกอหนวกหยวกหอยออัวกอหยวกต่อไปค่ะฝึกอ่านเป็นประโยคนักเรียนสังเกตดูนะคะมีเด็กเล่นที่สนามใช่ไหมคำนี้เขาบอกว่าเด็กเด็กเด็กเล่นกันอย่างสนุกสนานต่อไปมีภาพนกนกกระจอกบินตากฝน ลูก ลูกลูกช่วยพ่อปลูกผัก นกมีปีกสีสวยสดใส เด็กตกใจที่เห็นคางคกสกปรก เธอสมัครเป็นสมาชิกนักเล่านิทาน แม่สวมปลอกคอให้สุนัขที่น่ารัก ค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้ที่คุณครูทำตัวสีแดงๆไว้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กก ก็จะมีกอไก่คอควายนะคะ อยู่ในมาตราแม่กก ซึ่ง นักเรียนต้องฝึกอ่าน ฝึกจำนะคะ ต้องทำความเข้าใจ ด้วยว่ามีคำอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะสำหรับวันนี้คุณครู ก็ขอจบการสอนเรื่องมาตราแม่กกไว้เพียงแค่นี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าอย่างไร ให้นักเรียนกลับมาดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ